สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Map The Resistance Tycoon นะครับ เย้ ซึ่ง map นี้จะเป็น map แนวสร้างฐานป้องกันซอมบี้บุกบ้านนะฮะ โอ้ยมีปืนให้เก็บด้วยไหม อย่างเท่ <laughs> ของฟรีนะเนี่ย อันนี้อัพอัปเกรดฟรี อัปเกรดก่อน เอาละมีอะไรให้กดบ้างไหมตรงนี้อึ๊บ เอออ๋อ อีกสองนาทีนะครับ อีกสองนาทีห้าสิบวิซอมบี้จะบุก ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบสร้างฐานแล้วไม่อย่างนั้น เราจะโดนซอมบี้ตุ๋ยจืด ครับ รีบเลยอ้าวไม่มีตังตังไม่มี โอเค ตังมาแล้ว ค่อยๆเก็บสะสม เดี๋ยวขอดูซิว่าข้างนอกมีอ้าวไหนบอกอีกสองนาทีไง หรือว่าไม่ใช่วะ หรือผมดูผิด <laughs> หรือว่ายังไงไม่รู้เดี๋ยวลองออกมาข้างนอกซิว่ามีอะไรบ้างอู้ ผีร้าย ผีร้ายผู้หญิง ผีร้ายในระหว่างที่ generator กำลังทำเงินอยู่เราก็มาลองฆ่าผีร้ายอู้ฆ่าผีร้ายแล้วได้ตังค์ครับ เมื่อกี้ตัวละห้าสิบอ้าวมีลูกน้องออกมาด้วย สวัสดีพลทหารนายเองก็จะออกมาช่วยฉันสู้อย่างนั้นเหรอ ขอบพระใจมากมาตามฉันมานี่ นั่นไงเจอ เจอวูตัวละห้าสิบบาท สุดยอดอย่างแพงเลยครับ ว้าว เฝ้าเครื่อง generator ได้วีละบาทเองอะแต่ว่าออกมาฆ่ามอนได้ตั้งตัวละห้าสิบบาท แล้วไม่มีใครเฝ้าบ้านเลยทำไมแกไม่เฝ้าบ้านแกตามฉันมาทำไมเฮ้เจ้าพลทหาร กลับมาเฝ้าบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ เฝ้าบ้านไป ฉันจะเข้าไปอัปเกรด เข้าใจหรือเปล่า อัปเกรดอู้ได้เงินมาเยอะเลยมีเงินสามร้อยนะฮะ รักนะสามร้อยเอาล่ะ ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่ให้หมด มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด passive income จงมาว้าเงินหมดแล้ว โว้เกิดการยิงกันที่หน้าบ้านเรานะค่ายเป็นยังไงบ้าง ยังสบายดีไหมเพื่อน
อู้สบายดีครับหัวหน้า
อย่างนั้นเหรอ โอเค ลุย นี่ไงตาแดงตัวละห้าบาท ไม่ต้องตามมาเฝ้าบ้านไป บอกว่าไม่ต้องตามมาไง ไอ้บ้า แล้วคราวนี้ใครจะเฝ้าบ้านถ้าแกไม่อยู่บ้านแล้วใครจะเฝ้าบ้าน ฉันก็ไม่อยู่บ้านแกก็ไม่อยู่บ้าน แล้วใครจะเฝ้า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 บ้าน นั่นน่ะสิ แล้วซอมบี้ก็ไม่อยากจะโผล่มา เออ เซ็งเว้ย ไม่มีผีให้ยิงหงุดหงิด หงุดหงิดอยากยิงผี โอ้โหมด defense แสดงว่าผีกำลังจะมาใช่ไหม ใช่ไม่ใช่กำลังจะมามันมาแล้วนั่น นี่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 ยิงตาย เงินเก้าร้อย ไปอัปเกรด เครื่องดีกว่า อัปเกรดเครื่องเพิ่ม แปดสิบเก้าสิบ อ่าฮะ ผีจะบุกกลางคืนใช่ไหมฮะ นี่ไงดึกแล้วดึกแล้วคือตอนเช้าจะมาแบบปรับปลายแต่ตอนกลางคืนจะมาแบบเต็มสูบโอ้ the big guy big guy feed me more ไลแบ็กหรือเปล่าโอ้โห มันทุบทีเดียวลูกน้องเราจะตายเลยไม่ได้อย่าฆ่าเพื่อนฉัน ฉันจะตายไปแล้ว เอ้ย อ๋อ สวัสดีพลทหารนายใหม่ ไม่น่าใช่คนเก่าเพราะคนเก่าตายไปแล้วสวัสดีเลือดนายเหลือสิบห้านะเพิ่งจะมาก็จะตายซะแล้ว นี่เนี่ยเดี๋ยวเพิ่มลูกน้องอีกสักหนึ่งคนมา ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เอาปืนผิดปืนผิดปืน ผิดปืนผิดปืน มันต้องกระบอกนี้ ยิงหมดแม็กเออก็ว่าอยู่เมื่อกี้ทำไมดูยิงง่อยๆนะครับผิดปืนเอง โอ้ระบบยิงปืนมันโอ้ตัวคานตัวคาน คานมาทำไมทำไมไม่หาสามีจะได้ไม่ขึ้นคาน <laughs> เราเล่นมุกอะไรครับเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ จงตายให้หมดเจ้าพวกผีร้าย ผีร้าย ผีร้าย บอกว่าอย่าออกมาไง โอ้ยอย่าพูดไม่ฟังอยู่แต่ฐานไปละดีแล้วโอ้ย นี่เพิ่มให้อีก นี่แน่ หมดแม็ก The Big Guy มาอีกแล้ว Big Guy ตัวอย่างใหญ่ ตายตายตายให้หมด ตายให้หมด ตาย ตาย อันนี้แหละ ซื้อหน่อย ซื้อประตู นั่นแหละดี มันจะได้เข้าบ้านเราไม่ได้ By the gate อืมลั่นหมดแม็ก ลั่นหมดแม็กลั่นหมดแม็ก ลั่นหมดแม็ก ลั่นหมดแม็กไปเลยโอเคผมว่าเราพอเหอะ ให้พลทหารของเราอยู่ที่นี่ไปก่อน ส่วนเรานั้น เฮ้ย มาทำไม อืมเรานั้นก็ปิดประตูค่ะ <laughs> เฝ้าบ้านไปนะฉันขอมาอัปเกรดบ้านก่อนละเพราะถ้าฉันมัวแต่สู้แล้วก็ฉันคงไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ใช่ไหม เราควรจะต้องมาอัปเกรดบ้านซะหน่อยเพื่อความก้าวหน้า ส่วนพลทหารที่อยู่ข้างนอกนั้นถึงเขาจะตายไปแต่เดี๋ยวก็มีคนอื่นมาแทนที่เขาอยู่ดี เพราะงั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสสร้างต่อสร้างต่อห้าร้อยอ่ะบวกบวกเข้าไปเงินหมด หมดตืด ไหนดูซิมีอะไรให้ซื้ออีกไหม ตรงนี้อัปเกรดกองทหารใช่ไหม เพิ่มเป็นเลเวลสองแล้วกันเดี๋ยวรอตังค์แป๊บ เลเวลสอง อืมเท่กว่าเดิมไหมเหมือนมันตกยุคกว่าเดิมนะเนี่ยจากทหารใส่ชุดเกราะ กลายเป็นทหาร ช่วงสงครามโลก เออแก่กว่าเก่าอันนี้อะไร ซื้อเลย ไม่มีตังค์ หักหกร้อยแป๊บนึงนะ หกร้อยเร็วหกร้อย อ๋อปืนปืน ลูกซองว่ะ ออกไปดูซิเป็นไงบ้างโอ้ ทำไมพวกแกถึงไม่ยิง โอ้ ทำไมมันเบาจัง ปืนนี้แรงกว่าเยอะ ทำไมทหารผมไม่ยิงอะ ทำไมพวกแกถึงไม่ยิงแกไปเป็นมิตรกันตั้งแต่เมื่อไหร่จับมือกันแล้วเหรอเฮ้ย ยิงสิเฮ้ย ยิงเออ ยิงสิ ต้องให้ลงมือเอง ถ้าไม่ลงมือเองก็ไม่ยอมยิงอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะทำไมได้ยินเสียงปืนแต่ไอ้พวกนี้มันยังไม่ทันได้ยิงเลยนี่นะ เอ้า เสียงปืนมาจากไหน ไม่โอ้จะเข้ามาทำไมเล่า อ่าต้องแบบอัปเกรดแล้วต้องกดอย่างนี้ด้วยป่ะ Level two Soldier Equip ต้องกด Equip ก่อนนะ แล้วทำไมเขาไม่ยิงปืนกัน ทหารผมเป็นง่อยไปแล้วไม่ยอมยิงปืน ตอนนี้มีผมคนเดียวเองที่ยิงปืนส่วนทหารผมไม่ยิงเลยสักคน มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ยิงสิเฮ้ย ฉันบอกให้พวกแกยิง เออ นั่นแหละ กว่าจะยิงกันได้ โอ้ย นี่ ลากมันออกมาข้างนอกเลยทหาร <laughs> อ๋อ เราต้องลากทหารออกมาข้างนอกมันถึงจะยิงแบบไม่บั๊กนะฮะ ถ้าอยู่ในฐานแล้วมันจะบั๊ก มันจะไม่ยอมยิงเท่าไหร่ เพราะงั้นพาออกมาข้างนอกเลย ออกมา ยิงผีข้างนอกซะเลย ฟาร์มตัง ยิงผีได้ตังเยอะ อย่าเข้าไปใกล้มัน เดี๋ยวโดนมันฆ่า สอนไม่เคยจำ ทำเป็นอยู่อย่างเดียวยิงปืนอย่างอื่นทำไม่เป็นเลยนะพวกแกเนี่ย ฉันบอกว่าอย่าไปอยู่ใกล้ไอ้ตัวใหญ่ ก็ไม่เคยเชื่อฟัง นั่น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 เข้าไปให้มันตีอีกแล้ว เจริญ เงินรัวๆมีเงินเป็นหมื่นแล้ว โว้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  ผมไม่ค่อยชอบตัวคานเลยเพราะมันไม่โชว์เลือด โอ้ยผมไม่ค่อยชอบตัวคานเลยอ่ะตัวคานมันไม่โชว์เลือดอ่ะไม่รู้มันตายหรือเปล่า มันตายยังเนี่ยมันตายยังเนี่ยอ๋อมันตายแล้วนะ ผมอยากให้ ลูกน้องผมมันใช้ปืนอื่นนอกจากปืนพกจังเลย เราจะสามารถ เอ่อ อัปเกรดปืนให้มันได้ไหมนะ นั่นน่ะสิแต่ก่อนอื่นเลย อัพ passive income ก่อนนะ passive ลิ้นพันกันตัวที passive income ใช่ อ่า passive income passive income มามามา อัพอย่างเดียว passive income อัพจนเงินจะหมดตัว จนจะหมดตูด อัพชั้นบนเข้าไปอีกนะ มีชั้นบนมีแถมอู้จากการที่เราไปไล่ยิงซอมบี้ทั้งคืนทำให้เรามีตังค์โคตรเยอะเลยครับ อัพ passive income ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคไม่รัวแล้วหมดตูด หมดตูดเรียบร้อย เดี๋ยวตังค์สองพันเดี๋ยวไปดูซิทำอะไรได้บ้าง อืม ไม่ต้องโชว์เลยไม่มีตังค์เติมหรอกนะ อย่ามาขูดเลือดกับปู อู้เกลสวยขึ้นสวยขึ้นอันนี้ดีนี่ดีอัปเกรดไปนะฮะ อัปเกรดอีกขั้นได้ปะได้อีกขั้นนะ อัปเกรดอีก อืมอีกขั้นหนึ่งได้อีกขั้นอัพอัปเกรดอีก เดี๋ยวห้าเลยไปเดี๋ยวขอไปดูซิว่าลูกน้องเราได้เปลี่ยนปืนหรือยังหลังจากที่อัปเกรด soldier ไป อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอัปเกรด soldier เราได้เปลี่ยนปืนด้วยนะฮะ เออดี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  แป๊บนึงนะ ตรงนี้อัปเกรดอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ อ๋อจุด spawn รถไหนดู spawn รถ รถกระบะนะฮะ แล้วข้างหลังนี้ให้ใครนั่งครับเนี่ยอ๋อให้ผมนั่งใช่ไหม หรือว่าแบบให้แบบมีเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยแล้วก็มานั่งหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ไม่ได้เอาไว้ให้เพื่อนนั่งนะเอาไว้ให้พลทหารเรานั่งต่างหาก อุ้ยแจ่มว่ะ เวลาเราออกมาข้างนอกด้วยรถกระบะแล้ว แล้วทหารเราก็จะมาแล้วแล้วแล้วใครเฝ้าฐานวะ ใช่แล้วใครเฝ้าฐานละเนี่ย หรือจะทำอย่างนี้เลยวางไว้ตรงนี้อยู่นี่นะอ้าว โอ้ กะว่าจะให้มันนั่งบนรถแล้วก็ยิงอยู่ตรงนั้นจะได้ไม่บั๊กนะครับเพราะว่า ถ้ามันไปอยู่ในป้อมแล้วมันจะบั๊กไม่ยอมยิงกันอ่ะไม่รู้เป็นอะไร เออแต่ตอนนี้มันยิงแล้วได้ยินเสียงปืน Passive income เดี๋ยวรอกลางคืนค่อยไปยิงบอสแบบมันๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นมันจะได้ตังค์เยอะส่วนตอนเช้าก็มานั่งตั้นนั่งปั้น passive income กัน อืม วินาทีละเท่าไหร่ทำไมมันดูล้ำจังเลยพวกนี้วินาทีละห้าบาทนะ โอเค อันนี้แหละ ของตกแต่ง อันนี้ปืนใช่ไหมแต่เอปืนกระบอกนี้เรายังดีอยู่นะฮะปืนกระบอกนี้น่าจะได้มาจากการ join group นะครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะเข้าเกมมาเนี่ยผมไป join group มาเพราะว่าปกติแล้วแบบพวกเนี้ยมันจะชอบมีของให้พวกที่ join group นะแล้วก็น่าจะเป็นปืนกระบอกนะเป็นของ join group ซึ่งของดีมากเลยทุกคนควรไปจอยนะ นะครับขนาดลูกซองเมื่อกี้อัพมาพันหนึ่งยังไม่แรงเท่า อืม อันนี้ดีกว่าเยอะ แล้วผมมาซื้อของไร้สาระทำไมครับเนี่ยพวก เอ่อ พวกรถตู้พวกนี้มันทำอะไรได้ไม่น่าทำอะไรได้มาอัปเอดเกต อัปเกรดทหารดีกว่าทำไมลิ้นจมเจ้าพันกันนะผมไม่เข้าใจเลยจะไปช่วงนี้ผมเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยทำไมลิ้นพันกันบ่อยๆเป็นคนลิ้นไม่แข็งหรือเปล่า มาทำไมครับสาว สาวอีกคน รู้สึกผิดนิดๆทำไมต้องทำซอมบี้เป็นผู้หญิงด้วย อู้เท่มากๆเลยเท่มากๆเลยอย่างกับ Call of Duty Call of Duty โอ้ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวอัปเกรดให้อีกชอบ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  นี่เอาไปสี่คนไปเลย อ้ายมาสี่คน โอเคกลางคืนแล้วผมขออนุญาตฟาร์มตังต่อนะครับกลางคืนเป็นเวลาแห่งการฟาร์มตังเอ้ยผมคิดอะไรออกแล้ว เอาล่ะพวกแก ขึ้นรถมาเราจะไปแว้นกันเอาโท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  นั่นแหละอย่างนั้น ยิงเลย ยิงเลย ยิงให้หมด ฆ่ามันให้เฮี้ยน อย่าให้เหลือผมยิงได้ไหมก็ยิงได้ยิงบนรถได้ด้วยวู้ ตาย I am gangster รู้สึกเหมือนเป็นแก๊งสเตอร์ โอ้เยขับรถยิงกันมันๆเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอเคเช้าแล้วหลังจากผ่านค่ำคืนอันยาวนานมาผมได้ตังค์มา เก้าหมื่น นะครับจากการ โจมตีศัตรู อันนี้อะไร หมื่นห้าพัน เพิ่ม soldier ได้อีกโอเคอ่ะเอาเอาเอามาอันนึงพอ นะครับที่เหลือเดี๋ยวไปอัพ passive income ต่อ จะได้มีเงินเข้ามาเยอะๆแบบไหลมาเทมา passive income มาเรื่อยๆเออดูจะสร้างได้เท่าไหร่กันเชียวกับเงิน เก้าหมื่น นะฮะ จัดไปรัวๆเพื่อความพัฒนาการของหมู่บ้านเราหมู่บ้านเราต้องยิ่งใหญ่อะหมดแล้ว หมดตังอย่างไวเลยครับ อัพปืนเหรอไม่อัพเพราะว่าปืนในจอยกรุ๊ปยังดีอยู่นะฮะ ไปอัพทหารดีกว่า ทหารพี่ต้องเก่งวู้หน่วยดีนะครับมีหมวกเหล็กด้วย โคตรเท่ ได้อีกไหมเอา ได้อีกแหละ โอเคอันนี้ดีกว่า ยังกับหน่วยกู้ระเบิด เอาไปเลย ลุย ชั้นต่อไป อืมชั้นต่อไป หาสามพันโอเคยังไม่มีตังค์เดี๋ยวขอดูซิว่าตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้วกองกำลังโอ้ ผีติดสปาว ลูกซอง ปัง โอ้โอ้โอ้ทำไมใส่ลูกโอ้โอ้ ปังสองนัดแตก แต่ยังไงปืนกรุ๊ปก็ยังดีกว่าอยู่ดี อู้รอบนี้ใส่เบเล่ ทิ้งหมวกเหล็กแล้วมาใส่เบเล่ เบเล่กันเอ๊ะทำไมรถรถไหลรถไหลอ๋อมีคนดันนี่เอง มีคนดันนะ ก็ว่าอยู่ทำไมรถไหล อู้ปืนเท่แล้วเว้ย รู้สึกเหมือนว่าจะมีการยึดจุดนะครับเราไปลองยึดจุดกันไหมน่ะมันมีจุดตามแมป เออใช่ ลองไปยึดจุดกันดีกว่า เดี๋ยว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 ก่อนจะยึดจุดนะครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน ปิดบ้านก่อน close the door มาเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มาเดี๋ยวพวกพลทหารขึ้นมาวาร์ปขึ้นมานั่นแหละ ขอดูหน่อยสิ ว่า อ่าให้ยึดหรือเปล่ายึดได้ไหมตรงกลาง มันมีจุดให้ยึดอยู่ ใช่ไหม supply drop เป็นจุด supply drop ฉันมาแล้ว supply drop อะไรอะ ไอ้แท่งๆนั้นมันคืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรอ้าวไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น มามามาขึ้นรถมาขึ้นรถมา Here we go เข้าไปตรงกลาง supply drop เลยดูซิว่า มันทำอะไรได้ อืม อืม เอ๊ะ มันทำอะไรมันมีไว้ทำไม ไม่เห็นทำอะไรได้เลยแล้วนี่ก็จะมืดแล้วด้วย เราออกมาข้างนอกตอนกลางคืนแบบนี้ไม่ดีแน่ ใช่ผมว่าเรากลับก่อนดีกว่านะ กลับบ้านกลับบ้านเพื่อนกลับบ้าน กลับบ้านเฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านขึ้นรถมา ขึ้นรถมาสิ อ้าวมีคนไม่ยอมขึ้นรถนะครับ โอเคฉันจะทิ้งนายไว้ดีแหละถ้านายไม่ยอมขึ้นรถ เอ้ย แล้วทำไมรถมันติดรถติด ติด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  ผมว่ามันเป็นเพราะว่าบั๊กมีคนไม่ขึ้นรถแน่ๆมันเลยติดโอ้โว้ โว้ ท่าไม่ดีแล้ว รัน ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเออเออทหารผมเก่งพอ นั่นแหละนั่นแหละมิกมิกมิกเออเออเอามันอีกเอามันเอามันเอาแล้วทำไมผมไม่ช่วยยิงวะ นั่นน่ะสิ ทำไมฉันถึงไม่ช่วยยิงเหรอ โว้โว้โว้อะไรระเบิดเต็มไปหมดเลย มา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 ขึ้นได้แล้วนะ ไปไปไปทำไมรถมันถลาย รถไม่ให้ความร่วมมือ รถไม่ให้ความร่วมมือเลย เออออกมาได้แล้วเว้ย อ่าโอเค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 ไปกันดีกว่า จุดนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วข้างหน้านี้มันคืออะไรเราต้องกลับบ้านเราก่อนนะฮะ เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ ทำไมมันมีไฟอยู่บนหลังคาเอ้ยช่างมาเถอะไม่ต้องไปสนใจนะครับเรากลับบ้านเราก่อนนะกันนะ จริงเราควรกลับบ้านเราก่อน นะฮะ กลับไปฟาร์มเงินนะที่บ้าน ใช่อยู่ข้างนอกไม่ดีเท่าไหร่ supply drop ไม่เห็นมีเลยเลย ล่อเรามาตายแท้ๆ ป่านนี้บ้านเราเป็นไงบ้างเนี่ยไม่มีคนเฝ้าบ้านอย่าบอกนะว่าผีบุกบ้านพังหมดแล้ว อย่านะเฮ้ย โอเคไม่มีใครมาดี ลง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  น่ามาฟาร์มหน้าบ้านดีกว่าฮะเพราะว่าเวลาทหารตายแล้วเนี่ย มันจะได้เกิดใหม่มาช่วยเราได้ทันทีถ้าเราเอาทหารออกไปฟาร์มข้างนอกแล้วเดี๋ยวมันเกิดใหม่อยู่ที่ฐานกว่ามันจะวิ่งมา โอ้ยผมเพิ่งเห็นนะครับ เราใช้ปืนเดียวกันกับทหารเลยนี่หว่า ปืนเดียวกันเลย เยี่ยมก็ว่าอยู่ว่าทำไมช่วงนี้ลูกน้องผมยิงแรงผิดปกติ <laughs> ตอนนี้มันถูกอัปเกรดมาถึงขั้นที่แบบใช้ปืนแบบผมแล้วอ่ะ ยืนแทงได้สบายๆรัวๆเลย แบบว่ายืน ยืนตั้งขบวนรบ สบาย กลัวแค่ตัวใหญ่กับตัวระเบิดก็พอ แบบว่า ฟาร์มชิวๆ เฮ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ เริ่มไม่ไหวแล้ว จู่ๆมันก็โถมมาจำนวนมหาศาล มันโถมมาหนักมาก แต่ยังเอาอยู่อยู่ เออ กว่าจะเช้า โอเคกลับบ้านเรานะฮะ มีตังครับมีตังมีตังแสนหก มีเงินเต็มกระเป๋าเลย โคตรรวย เล็กสักพักหนึ่งก็จะเหลือแต่เขือนะครับ <laughs> เอ้ยเหลือแสนหนึ่งแล้วเหลือแปดหมื่น เหลือหอห้าหมื่นแล้ว ไม่นะมามันนี่ หมดตูด เอาเย่ ต่อไปก็ไปอัพกองกำลัง กองทหาร มันมีวิธีหาเงินง่ายกว่านี้ไหมเนี่ย รอกลางคืนไม่ไหว แต่พอถึงกลางคืนแล้วก็รอเช้าไม่ไหวเพราะว่ามันนานเหลือเกิน <laughs> นะฮะ โอเค สำหรับ อะไรนะ The Resistance Tycoon นะครับก็ขอจบไว้ที่นี้แล้วกันนะ part หนึ่งถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดว่ามีคนกดไลค์เยอะๆผมก็จะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับบายจ้า